สวัสดีครับร้านปรรยาเทคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภาในร้านกันอีกแล้วนะครับกับรถเทคเตอร์คูปต้า l สามหกศูนย์แปดนะครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้เลยกันนะครับผมในช่องทางที่ท่านได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับวันนี้เรานําเสนอกับคูปะต้า l สามหกศูนย์แปดนะครับคันนี้มาใหม่นะครับใบมีดคันบนนะครับด้านหลังเป็นผ่านพวนเป็นรถปรับสภาพให้ใหม่นะครับ เช็คเก็บงานทำสีนะครับตรวจเช็คของเหลวเรียบร้อยนะครับสาที่พกแรงม้านะครับจทะเบียนปี55นะครับใบมีคันบนพร้อมผ่านพวนนะครับอันนี้เหมาะกับงานไล่งานนามากเลยนะครับใบมีคันบนนะครับข้ามคันนาข้ามสิ่งกีดขวางได้สะดวกนะครับไม่ต้องกลัวติดลมนะครับแต่การดันอาจจะสู้คันล่างได้ไม่ได้นะครับอ่าคันนี้ใบมีด้นหน้าพร้อมหันพวนนะครับราคาอยู่ที่3 2 0 0 0 0บาทนะครับ320,000บาทนะครับยังหน้าสวยๆเลยครับ กับสาที่พกแรงม้านะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับรีบมาจับมาจองได้นะครับสาที่พกแรงเริ่มหายากแล้วนะครับลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นพวก L40 จะเป็นส่วนใหญ่นะครับสั่งซื้อออนไลน์นะครับต่อเต่มเขาละคางสองสี่แปดห้านครสวรรค์นะครับผมนี่เลยเครื่องยนต์สามสูบนะสาที่พกแรงม้านะครับรถแปดเจอร์หน้าแปดเจอร์ถอยนะครับนี่เก็บงานทําสีเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ดู <S <S ลูกค้าท่าไหนสนใจนะครับต้องการสอบถาม อยากได้รถแท็กเตอร์คูมพิวเตอร์มือสองเชติธิราประหยัดแท็กเตอร์นะครับทั้ง3สาขานะครับสาขาตลาดท่ามะเขืออำเภอคลอ,องขุง่นกำแพงเพชรสาขาตำบลวังบัวนะครับแล้วก็สาขาบ้านท่าคอนะครับตำบลวังบัวเหมือนกันนะครับโทร0875223530 95339988เปิดทำการทุกวันนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนขอติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ